การปูกระเบื้องไปในทิศทางเดียวกัน ช่างปูกระเบื้องมือใหม่ ต้องศึกษาใต้แผ่นกระเบื้อง แต่ละแผ่นจะมีลูกศรบอกทิศทางการปูอยู่ ก็ควรปูกระเบื้องให้ลูกศรหันไปในทิศทางเดียวกัน มีผลต่อความสวยงามอย่างแน่นอน การปูกระเบื้องขนาดยาว ในแบบที่ถูกต้อง การปูกระเบื้องขนาดยาว เช่นขนาด 12x24 6x24 หรือ 8x48 ควรปูแนวตรง ถ้าต้องการปูลายก่ออิฐ ก็ควรปูแบบ 1:3 เนื่องจากธรรมชาติของกระเบื้องจะมีความโก่งแอ่นจากการผลิตของสินค้าโก่งเป็นหลังเต่าเล็กน้อย การปูกระเบื้องห้ามปูลายก่ออิฐแบบ 1:2 ครึ่งแผ่นต่อครึ่งแผ่น เพราะจะทำให้เกิดโอกาสที่ผิวจะเรียบไม่เสมอกันได้ ควรปูลายตรงหรือลาย 1:3 คือปูให้เยื้องกันเพื่อความเรียบเสมอกัน กรณีปูแล้ว 2-3 กล่อง แล้วพบว่าสินค้าโก่งแอ่นมากผิดปกติ ให้หยุดปูทันที แล้วรีบแจ้งร้านที่ซื้อเพื่อตรวจสอบสินค้า